ฉันทักทายทุกคน บริการวิเคราะห์จะติดต่อกับคุณ System Guru Market มาเริ่มด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากจำเป็นคุณสามารถหยุดชั่วคราวได้ คุณสามารถพิจารณาตัวชี้วัดทั้งหมดของบริษัทที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบ ตอนนี้เรามาดูตัวชี้วัดพื้นฐานปัจจุบันของบริษัทกัน Grupo Financiero Galicia ADR ที่คือ GGAL บทวิจารณ์นี้สร้างขึ้นโดยใช้ข้อมูลณวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันยี่สิบห้า โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Grupo Financiero Galicia อยู่ในหมวดหมู่ย่อย แบงก์คลาสสิกมีบริษัท สามสิบ แห่งเข้าร่วมในการวิเคราะห์ ดูวิธีแก้ไขขั้นสุดท้ายได้ท้ายวิดีโอนี้ ผลลัพธ์สำหรับบริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษาคือ สี่จุดห้า จาก สิบ คะแนน ผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง คะแนน หากมองในภาพรวมภายในกรอบตลาดสหรัฐทั้งหมด เราพบว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คะแนน เทียบกับเรตติ้ง สี่จุดห้า ของบริษัท Grupo Financiero Galicia ADR การเปรียบเทียบการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Grupo Financiero Galicia ADR และหุ้นหมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนหุ้นของบริษัท Grupo Financiero Galicia มีการเปลี่ยนแปลงร้อยและ สิบสองจุดสี่ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อย ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Grupo Financiero Galicia ADR คิดเป็นมูลค่า ห้าจุดสองหนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ แปดร้อยสิบแปด พันล้านดอลลาร์ และหมวดหมู่ย่อยนี้มีมูลค่า หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ สี่จุดแปด พันล้านเหรียญสหรัฐ และมูลค่าตามมูลค่าหลักทรัพย์หมวดย่อยนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนหุ้นของตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าทางบัญชีเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Grupo Financiero Galicia ADR ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสามหกเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และมูลค่าตามงบดุลของหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน บริษัทที่อยู่ระหว่างการวิเคราะห์มีหนี้สิน หนึ่งจุดห้าแปดสี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของส่วนของผู้ถือหุ้น การประเมินระดับภาระทางการเงินของบริษัท ดี หนึ่ง คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ สี่จุดหก โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า คะแนนอัตราส่วนราคาต่อกำไรเมื่อเทียบกับบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดีมาก สอง คะแนน กำไร สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ กำไรในอนาคต สิบสอง เดือนข้างหน้ามีการประมาณการเบื้องต้นไว้ที่ เก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดผลกำไรที่คาดการไว้ในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สามจุดหนึ่ง การประเมินอัตราส่วนราคาแลกเปลี่ยนต่อรายได้เมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ที่คาดการณ์ในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าอยู่ที่ แปดจุดสี่สอง พันล้านเหรียญสหรัฐ การประเมินตัวชี้วัดยอดขายที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนกำไรต่อกำไรอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดหมู่ย่อยที่ สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การประเมินความเป็นส่วนขอบเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดหมู่ย่อยคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาด จำนวนเงินทุนต่อพนักงานของบริษัทคือ ศูนย์ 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 ดอลลาร์ และสำหรับหมวดย่อย หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ การประเมินจำนวนเงินทุนของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย สหกรณ์ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ ศูนย์ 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 ดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย เหรียญสหรัฐ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน ปริมาณการขายต่อพนักงานขององค์กรคือ ศูนย์ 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 ดอลลาร์ ในหมวดย่อย สี่แสน ดอลลาร์ การประเมินส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่าน ศูนย์ คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัท Grupo Financiero Galicia สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นจริงของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าจุดสองเจ็ด ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายโดยฉันทามติสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์สอง ดอลลาร์ มาดูตารางการสั่งซื้อกันดีกว่าครับ ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ในฤดูกาลที่กำหนดโดยระบบข้อมูลและการอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้าง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากการวิเคราะห์หุ้นของบริษัท Grupo Financiero Galicia ระบบสารสนเทศและการอ้างอิงการประเมิน GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดการซื้อขายเพื่อการเติบโตที่ราคา สามสิบเก้าจุดสองแปด ดอลลาร์ ข้อตกลงนี้เปิดกว้างเนื่องจากบริษัทมีการประเมินมูลค่าและแนวโน้มราคาที่ดีพอสมควร การประเมินของบริษัทได้ดำเนินการโดยใช้หลักการประเมินแบบดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ สี่สิบแปดจุดหกห้า จุดตัดขาดทุนตั้งไว้ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งจะถูกปิดโดยอัตโนมัติตามผลการซื้อขายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่นี้ เครื่องหมายการค้า เอ อาร์ อาร์ วาย จะกลายเป็นคำสั่งขายแบบสมดุล วิดีโอเกี่ยวกับการจัดลำดับยอดคงเหลือจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่องนี้ กรณีปิดออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งขั้นพื้นฐานหรือแบบสมดุล ออเดอร์ที่สองปิดที่ราคาสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการรับชมวิดีโอนี้ และสำหรับการใช้ระบบช่วยเหลือ GURU.Markets